ก็มีข้าบดีถามพระศาสดาเหมือนกัน พระองค์ก็บอกให้ถวายทานในสงฆ์ ให้ถวายเป็นสังฆทาน เพราะนั้นเราก็ เจตนาให้กับสงฆ์ โดยที่ไม่จำเพาะเจาะจงแก่ภิกขุรูปใดรูปหนึ่งนี่ในกรณีที่เราไม่ทราบ แต่ถ้าเราทราบเราก็เลือกได้ เพราะว่า ข้าบดีคนนั้นก็บอกว่าเออพอพระเจ้าบอกเนี่ยให้ทานพอผู้รับเนี่ยมีคุณธรรมสูงมากเนี่ยก็ จะได้อานิสงส์มากอย่างนี้ข้าพระองค์ก็มักจะให้กับอรหันต์ทั้งหลาย แต่จะรู้ได้ไงว่าใครเป็นอรหันต์ ก็เลยถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าข้าบดี ยังใช้สอยกระแจจันจากเมืองกาสีผ้าจากเมืองกาสียังรับเงินและทองเนี่ย เป็นการยากที่จะรู้ว่าใครเป็นอรหันต์ รู้ไม่ได้ ก็บอกอาคาบดีงั้นถวายทานเป็นสังฆทานละกัน ให้ถวายเป็นสังฆทาน คือถวายเป็นการสงฆ์ ดังนั้นก็จะมีทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เจ็ดแบบ ทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เจ็ดแบบว่าทานที่ถึงแล้วในภิกขุสงฆ์ภิกขุณีสงฆ์ที่มีผู้เจ้าเป็นประมุข ทานที่ถึงแล้วในภิกขุสงฆ์ภิกขุณีสงฆ์เมื่อผู้เจ้าปรินิพพานแล้ว ทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ทานที่ถึงแล้วในภิกขุณีสงฆ์ก็ไล่ไป ทานที่ เอ่อเรา พระเดียงสงฆ์ว่าขอสงฆ์ ได้โปรดเอ่อมอบตัวแทนมารับ ทาน นี่ก็ยังเป็นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ หรือไปประเดียง ใน ภิกขุณีสงฆ์ว่าขอส่งภิกขุณีมาเท่านั้นเท่านี้มาเพื่อรับทานนี้ก็ยังเป็นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เห็นนะ ดังนั้นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เนี่ยมีอานิสงส์มากกว่าทานที่ถึงในบุคคล แม้ทั้งสิบสี่บุคคล พระองค์ตรัสพระสูตรนี้คู่กันว่าปาติกปุคลิกสิบสี่กับ ทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เจ็ด พระองค์บอกว่าปาติกปุคลิกทั้งสิบสี่เนี่ยจะได้อานิสงส์เท่ากับทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เนี่ยไม่ได้ ทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เนี่ยมีอานิสงส์มากกว่าทั้งสิบสี่ข้อ ในสิบสี่ข้อนั้นมีอรหันตสัมมาสัมพุทธะด้วย เห็นไหม เท่ากับทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เนี่ยยังมีอานิสงส์มากกว่าถึงกับพระพุทธเจ้าอีก ถ้าวางเป็นตัวบุคคล ดังนั้นในขณะที่นางประชาบดีโคตมีเนี่ย ทำผ้ามาโอ้โหทำมาอย่างดีเลยแล้วมาถวาย เจาะจงต่อพระผู้มีพระภาคพระศาสดาไม่รับ เห็นไหม ร้องไห้เสียใจกับพระนนท์เนี่ยทำไมพระเจ้าไม่รับทานเขาอย่างโน้นอย่างนี้นะ พระนนท์ก็มาพูดให้ แต่พระเจ้าต้องการให้นางประชาบดีได้อานิสงส์มากกว่านั้น เพื่อให้มาถวายในสงฆ์ภิกขุสงฆ์ภิกขุณีสงฆ์ที่มีพระเจ้าเป็นประมุขสูงสุดเลยอันนี้ เป็นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ที่มีพระเจ้าเป็นประมุขเห็นไหม แต่คนไม่เข้าใจ นางประชาบดีไม่เข้าใจ ดังนั้นการกระทำบางอย่างที่เราพอไม่มีองค์ความรู้ปุ๊บนึกว่า ท่าน ตระหนี่หรือท่าน เดียดฉันเราหรือว่าท่านอะไรเนี่ยมันก็ปรุงแต่งไปไง ใช่ไหมอ่าแต่จริงๆพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องการให้ได้อานิสงส์มาก เพราะว่าโยมคิดดูเนี่ยโยมทำของอย่างดี มาถวายในท่ามกลางสงฆ์ที่มีผู้เจ้าเป็นประมุข สงฆ์ก็ไม่มีใครกล้ารับหรอก ก็ต้องส่งถึงพระพุทธเจ้าต่ออยู่ดีอ่ะจริงไหมอ่า อย่างเงี้ย มันได้อยู่แล้วใช่ไหมโดยอัตโนมัติเลย ก็ต้องให้พระพุทธเจ้าพิจารณาก่อน ใช่ไหมเมื่อพระพุทธเจ้าโอเคท่านพิจารณาแล้วอ่ะอันนี้สมควรแก่กัสสปะสารีบุตรแล้วก็ว่าไป นั้นก็ถึงกับพระพุทธเจ้าแล้วใช่ไหมอย่างเงี้ย นะพอเข้าใจอุบายวิธีไหมโยมนะ